สามีภรรยากลายเป็นคู่ชีวิตที่จะเริ่มนับหนึ่งกับคำว่าครอบครัวนี้ อาหารที่อยู่ตรงโต๊ะของท่านยังมีออเดิร์ฟเรื่องราวความรักของคู่บ่าวสาวก็ย่อมมีออเดิร์ฟด้วยเช่น
I never knew you were someone waiting for me.
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เขาและเธอด้วยค่ะ
I found romance.
เสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาว